นี้กองบัญชาการของเขามีอะไรบ้างนะครับสำหรับเป็นที่วางแผนในการ บุกโจมตีแบบ รูหนู <laughs> ใช่ป่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน <laughs>
รูหนู
จะสัมภาษณ์ว่าดูหนูแบบหนูแบบไหนไงหนูจะพารู้หนูพุก
อ๋อ อ๋อรูรูหนูก็คือรูหนูแบบแบบเรือหนูหนู
มั่วแล้วมั่วแล้วสามสองหนึ่งเริ่ม
อ่ะเริ่ม
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราได้พาทีมงานเสือห้าภาคมาลุยนะที่อุโมงค์ครับอุโมงค์ที่นี่จะเป็นอุโมงค์ที่เป็นศูนย์บัญชาการของชาว Vietnam ซึ่งสมัยสงคราม นะครับทางอเมริกาได้มาทิ้งลูกระเบิดชาว Vietnam ได้สร้างอุโมงค์เอาไว้เพื่อหลบลูกระเบิดนะครับลูกระเบิดในนี้แบบนี้จะตามนี้จะเต็มไปหมดเลยนะครับ
แล้วจะตายไหมเนี่ย
ผลปรากฏว่าอเมริกาสู้ Vietnam ไม่ได้เนื่องจากมีรูหนู
ดูอะไรคะ
รูหนู
อ๋อ thank you thank you เป็นฝรั่งเหรอ
สองรายงานจาก ซี เอ็น เอ็น ไงคะ
มั่วดีจริงๆ
อันนี้ติ๊กมาถ่ายทำสารคดีค่ะจนภัยโลกไร้พรมแดนค่ะ
โอ้เหมือน เหมือนเหมือนมากเลยเหมือนมากอ๋อติ๊ก
ติดติดนี่ติ๊กมาถ่ายทำนะคะคุณผู้ชมคะ